ขอต้อนรับสู่รายการป๊อปข่าว สิ่งที่เราจะมาพูดวันนี้นะฮะ เนื่องในจากที่ Venom Let There Be Carnage เนี่ยกำลังจะเข้าโรงบ้านเราหลังจากที่ โอ้โห รอกันมานานละกว่าจะเข้านะฮะ เราจึงจะมาพูดถึงตัวละครอย่าง Carnage นะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย Carnage มีความเกี่ยวข้องกับ ดี ซี และ Joker มากกว่าที่เรานึกไว้ซะอีกนะฮะ เพราะอย่างแรกเลยตัวละคร Carnage มีต้นกำเนิดมาจาก Joker ครับ เพราะการปรากฏตัวครั้งแรกของ Carnage ร่างต้นนะก็คือครีตัสคาเซดี้มันมาจากการที่คุณอีริกลาเซนเนี่ยต้องการวาดตัวละครนี้ให้เหมือนกับ Joker คือเขาก็วาด Joker นี่แหละครับแต่ว่าเปลี่ยนสีตัวละครสีผิวนะฮะให้เป็นสีมนุษย์ไม่ใช่สีขาวซีดและก็ผมสีเขียวแต่เป็นสีผิวมนุษย์จริงๆและก็เป็นผมสีแดงเราจึงเห็นว่าคลีตัสเนี่ยหน้าตาเหมือน Joker ไม่มีผิดเลยแถมการฆ่าคนตายหรือว่ารูปลักษณ์ของตัวละครลักษณะนิสัยก็คล้ายกันอีกคลีตัสเนี่ยมีนิสัยชอบฆ่าคนแบบไม่มีเหตุผลจูงใจอะไรเลยชอบสร้างความบ้าคลั่งชอบสร้างความโกลาหลให้กับสังคมอย่างเช่นเหยื่อรายแรกของเขาเขาเลือกเหยื่อโดยการใช้วิธีการเลือกชื่อจากสมุดหน้าเหลืองโทรศัพท์ครับเขาเห็นชื่อคนไหนมันดูตลกดีที่น่าจะฆ่าเขาก็บุกไปฆ่าก็แค่นั้นซึ่งก็คล้ายๆกับ Joker เลยนะฮะแต่ว่าวิธีการของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่เหมือนกันตรงที่ว่า Carnage อาจจะชอบการฆ่าคนแต่เขาไม่ชอบทรมานฮะเขาชอบการสร้างความโหดร้ายชอบการเลือดสาดเพราะเขามองว่าการเล่นใหญ่รัชดาลัยเธียเตอร์ของ Joker เนี่ยมันไม่จำเป็นเขาต้องการสร้างความโกลาหลเพียงแค่นั้นต่างกับ Joker ที่มองว่าการฆ่าคนเนี่ยเหมือนเป็นศิลปะชนิดหนึ่งแถมมีหนำซ้ำ Carnage เนี่ยยังมีแฟนสาวคล้ายๆกับ Joker ที่มีฮาร์ลีย์ควินอยู่เพราะว่า Carnage มีแฟนสาวที่ชื่อว่าชริกที่เธอนั้นเหมือนกับจะรัก Carnage อยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่าเพราะว่าผู้ชายเนี่ยก็ไม่ค่อยแสดงออกเท่าไหร่นะว่ามีใจให้กับชริกนะครับผมแต่ยังไงทั้งสองคนเนี่ยก็รักกันนั่นแหละคล้ายๆกับฮาร์ลี่กับ Joker และ Carnage เนี่ยก็นับถือ Joker ด้วยนะถึงทั้งสองเนี่ยจะอยู่ต่างค่ายกันแต่ Joker กับ Carnage ก็เคยมาเจอกันในเล่ม crossover พิเศษ Spider-Man and Batman Disorder Mind ในจักรวาลที่โลกของสองฮีโร่อยู่ในจักรวาลเดียวกัน Carnage หรือคลีตัสเนี่ยโดนการทดลองของดรแคสเซนดาแบรที่จะนำเทคโนโลยีชิปมาฝังในผู้ป่วยอาการทางจิตครับเพื่อกดความโหดร้ายไว้ซึ่งเธอใช้กับคลีตัสได้สำเร็จและพาคลีตัสไปเป็นตัวอย่างที่โน้มน้าวให้คนที่อาคัมนำ Joker มาทดลองใช้ชิปของเธออีกคนซึ่งจริงๆคลีตัสแกล้งเล่นบทซื่อเพราะตอนที่ชิปฝังในร่างเขา Carnage ได้ตัดวงจรการทำงานของชิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคลีตัสก็เล่นตามน้ำไปครับเพราะอยากจะมาเจอ Joker ตัวเป็นๆเพราะว่าใครล่ะที่ไม่อยากจะเจอไอดอลของเขาแต่ก็อย่างที่บอกข้างต้นนะครับว่าวิธีของ Carnage และ Joker เนี่ยมันต่างกันเพราะว่าเป็นแบบนี้นี่แหละจึงทำให้ทั้งสองฝ่ายเมื่อมาเจอกันก็ไม่ลงรอยกันหลังจากที่ได้มาเจอกันครั้งแรก Carnage ก็อยากจะฆ่าคนแต่ Joker อยากจะสร้างสีสันเล่นใหญ่ตูมตามทั้งสองจึงทะเลาะกันครับ Carnage โดน Joker แอบวางระเบิดในตึกจนซากตึกเนี่ยทับร่างเขา Carnage ก็แกล้งทำเป็นตายหวังว่า Joker จะกลับมาแล้วค่อยมาจัดการตอนที่ Joker เผลอแต่กลับเป็นแบทแมนกับ Spider-Man ที่มาดูเหตุการณ์ด้านโดน Carnage เล่นงานครับ ซึ่งแบทแมนโดนจับและกำลังจะถูก Carnage ฆ่า แต่ Joker ไม่ยอมเพราะใครจะมาฆ่าแบทแมนของฉันไม่ได้นอกจากเขา Joker รู้จุดอ่อน Carnage ดีครับว่าจิตใจอาจจะโหดเหี้ยมแต่คลีตัสจริงๆเป็นเพียงแค่ผู้ใหญ่ที่มีปมในวัยเด็กที่รักตัวกลัวตายเหมือนกัน เขาเลยขู่ว่าจะปล่อยไวรัสมรณะที่จะฆ่าทุกคนในเมืองก็อตแธมรวมถึงคลีตัสด้วยคือตายๆพร้อมกันไปให้หมดนี่แหละ ทำให้คลีตัสกลัวครับจนซิมบิโอตของ Carnage ไม่สามารถควบคุมร่างของคลีตัสได้จนทำให้แบทแมนใช้โอกาสนี้เอาชนะ Carnage ได้สำเร็จ และก็มีความเชื่อมโยงอีกอย่างนึงนะครับเพราะว่า Carnage เนี่ยเคยรวมร่างของบิซาโลร่างโคลนของ Superman มาก่อนเพราะใน crossover ยิ่งใหญ่ของ Marvel เวอร์ ซัส ดี ซี ซึ่งในเหตุการณ์นั้นเนี่ยส่งผลให้จักรวาล Marvel รวมกับ ดี ซี จนเกิดโลกฟิวชั่นที่ชื่อว่า Amalgam Universe สองตัวละครจากต่างจักรวาลรวมร่างเป็นตัวละครใหม่และ Carnage ก็ได้รวมร่างกับบิซาโร่ในชื่อใหม่ว่าบีซาเนตที่จะมาเป็นคู่ปรับของสไปเดอร์บอยที่เป็นการรวมร่างระหว่าง Spider-Man เบนไลลี่และซูเปอร์บอยคอนเนอร์เคนก็นั่นแหละฮะเป็นความเชื่อมโยงของ Carnage และก็จักรวาลของ ดี ซี รวมถึง Joker ซึ่ง Carnage จะโหดยังไงจะร้ายขนาดไหนก็ไปรอดูกันได้นะครับใน Venom Let There Be Carnage เข้าไทยละหนึ่งธันวาคมนี้แล้วก็มีรอบ Sneak Peek วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปไปดูกันได้นะที่โรงภาพยนตร์ถ้าเพื่อนๆนะฮะชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสวัสดีครับ